มีโอกาสได้มาก่อร่างสร้างศาลาวัดวาอารามโบสถ์วิหารบูชากระเบื้องมุงหลังคาเนี่ยได้บุญใหญ่เด้อคนโบราณว่านะครับ
ค่ะแล้วเราก็มาถึงวัดที่ 9 เนาะค่ะ วัด ที่9 นะคะ
ทำไมถึงบอกว่าได้บุญใหญ่ครับได้อุ้มชูได้ค้ำจุนสถาบันพระพุทธศาสนาเลยนะครับเนี่ย
วัดอีหยังนะตุ้ย
วัดวาอารามเราเห็นที่ไหนก็ตามวัดวาอารามโบสถ์วิหารเจดีย์พุทธสถานเนี่ย
วัดหยังนะนี่ พระธาตุเชิงชุม วัดพระธาตุเชิงชุมนะคะเป็นวัดที่9ที่เรามาไหว้
เป็นถาวรวัตถุ เราเห็นที่ไหน นั่นแสดงว่าพุทธศาสนาได้เผยแผ่มาถึงดินแดนนี้เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าครอบครัวของท่านวันนี้
ในช่วงปีใหม่นะคะ 9 วัด ก็มาจบที่วัด พระธาตุเชิงชุมนะคะสกลนครเนาะค่ะ
ได้มีโอกาส นะครับ เผยแผ่พุทธศาสนาเรียบร้อยเลยนะพี่น้องครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งจิตตั้งใจมาวันนี้เรียนเชิญได้เลยนะครับฝากชื่อฝากเสียงฝากเรียงฝากนามได้เลยนะ
ไปพ่อเดี๋ยวล่ะ ไป
ฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากนามสกุลไว้เป็นทานอนุโมทนาบุญกับคุณพินัยนะครับจูมศรีสิงห์คุณเทียมจันทร์จูมศรีสิงห์แล้วก็เด็กหญิงพุทธนิสานะครับ นมสเกตเดินทางมาจากตำบลท่าเชิงชุมเมืองสกลนครนะมาร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าบุญเจ้ากุศลเจ้าศรัทธาก่อร่างสร้างศาลาวัดวารามบุวิหารได้บุญใหญ่กลับบ้านเลยเด้อ1 แผ่น